สวัสดีทุกๆคนนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้ก็กดไลค์ด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็วันนี้ ไม่เกี่ยวกับการบินนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมได้ไป ที่ธนาคารนะครับ ไปแลกธนบัตรมา เป็นธนบัตรแบบใหม่ จริงๆแล้วก็คือธนบัตรนะครับ สามารถใช้จ่ายได้ปกติ แต่ว่าที่เขาทำขึ้นมาใหม่เนี่ย เพราะว่าเป็นที่ระลึกนะครับ เป็นที่เป็นธนบัตรสะสมนะครับ ออกมา ในรูปแบบธนบัตรแบบนี้ พัน บาท และก็หนึ่งร้อย บาทแบบนี้นะครับ ที่เป็นรูปแบบใหม่ก็คือธนบัตร เป็นที่ระลึกหรือว่าเก็บสะสมนะครับ รูปแบบนี้ สอง รูปแบบนี้นะครับ แบงค์ร้อยกับแบงค์พันเนี่ย ก็จะเป็นรูปแบบที่ออกมาพิเศษก็คือ จำกัดนะครับว่าออกมากี่ฉบับ สามารถใช้จ่ายได้ แต่ผมคิดว่าก็ไม่มีใครใช้จ่ายนะครับ เพราะว่า เขาก็อยากเก็บสะสมนะครับ เพราะว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ย คาดว่าจะหายาก เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยผมได้ไปที่ธนาคารใช่ไหมครับ มีบางธนาคารเขาบอกว่าหมดแล้ว นะครับ และก็ผมไปอีกธนาคารหนึ่งก็ยังมีอยู่ก็โอเคแลกมาให้ทุกคนดูนะครับ เปรียบเทียบนะครับว่าแบงค์ร้อย แบบเก่ากับแบงค์ร้อยแบบใหม่ที่เพิ่งออกมาที่เป็นที่ระลึกนะครับ มันต่างกันยังไง สีหลายคนบอกว่าเหมือนแบงค์พันเลย เมื่อกี้ก็ <laughs> ไปกดแบงค์พันมานะครับ แล้วก็แบงค์ที่ได้มาก็คือรัชกาลที่เก้านะครับ ไม่เหมือนในใน ไม่เหมือนในนี้นะครับ ก็เลยไม่ได้เอามาโชว์ด้วย แต่ว่าดูลักษณะแล้วนะครับ ก็สังเกต ถ้าซื้อของเนี่ยก็สังเกตง่ายๆนะครับ แบงค์พันหรือแบงค์ร้อย ก็ดูหลักๆก็คือดูเลขนะ ดูเลขหนึ่งร้อยเนาะ แต่ว่าบางคนก็ไม่ทันสังเกตไง สีคล้ายๆแบงค์พันอะไรเงี้ย แต่แต่ว่าแบงค์พันอ่ะจะออกสีแบบเทาๆเหลืองเข้มหน่อย แต่แบงค์แบงค์เนี่ยจะออกเหลืองๆแดงๆ แดงตรงนี้นะครับ แล้วก็ขอบๆก็จะเป็นเหลืองนะครับ แล้วก็ด้านหลังของแบงค์นะครับ ให้ดูชัดๆ นี่คือด้านหลังของแบงค์นะครับ แบงค์ร้อย จะไม่เหมือนแบงค์พันนะครับ แบงค์พันก็จะเป็น แบบอื่นนะครับ ข้างหน้าตรงนี้มันก็จะเหมือนกับแบงค์ร้อย แบงค์แบบ เก่านะครับ แต่ว่าตรงนี้ไม่เหมือนกัน ตรงนี้ไม่เหมือนนะครับ นี่ รู้สึกว่าแบงค์พันแบบเก่าที่ไม่ใช่แบบนี้นะครับ จะมีรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้ากับในหลวงรัชกาลที่สิบยืนอยู่ใกล้ๆนะครับ แต่จะไม่ใช่แบบนี้นะครับ อันนี้คือแบงค์ร้อยสังเกตได้ง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรูปแบบใหม่เป็นเป็นธนบัตรที่ระลึกนะครับ ผมคิดว่าไม่น่าจะมีคนเอามาใช้ หรือว่ามีคนเอามาใช้บ้างนะครับ ก็สังเกตง่ายๆอย่างที่บอกนะครับ ก็คือรูปข้างหลังตรงนี้นะครับ ก็จะไม่เหมือนแบงค์พันนะครับ จะไม่เหมือนแบงค์ร้อยของเก่าด้วย ไม่เหมือนกัน และก็จะไม่เหมือนแบงค์พันสังเกตนะครับ สีก็ต่างกันนะ ผมว่าสีต่างกัน ในรูปตาม Facebook ที่เขาโพสต์กันนะก็จะดูเหมือนแบงค์พันจริงๆ แต่พอมาดูของจริงแล้วมันออกเหลืองๆ เหลืองมาก แล้วก็เหลืองแล้วก็แดงตรงนี้ แล้วก็ส่วนธนบัตรใหญ่อันนี้นะครับ บางคนก็ตกใจนะครับว่า เฮ้ย เป็นธนบัตรใหญ่มากอะ ออกมาแบบใหญ่แล้วแบบนี้จะใส่ในกระเป๋าอะไรอะไรอย่างเงี้ย จะใส่จะใส่แบบกระเป๋าเป้หรออะไรเงี้ย ที่จริงเขาออกมาเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับ ไม่ต้องตกใจ ไม่ได้ออกมาเพื่อเป็นรูปแบบใหม่ของธนบัตรนะครับ แต่ออกมาเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจกันนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ ขนาดของแบงค์พันจะเล็กกว่า เอ ห้า นิดนึงนะครับ นี่เทียบดู เอ ห้า นะครับ จะเล็กกว่านิดนึง โอเค ที่ผมทำวิดีโอนี้นะครับ ก็อยากรีวิวว่าความแตกต่างของธนบัตรแบงค์ร้อยแบงค์พันแบบเก่าแบบใหม่ต่างกันยังไงนะครับ ความรู้สึกผมนะมันต่างกันเยอะเลย ซึ่งถ้าสังเกตก็คือรู้ว่าเป็นแบงค์ร้อยนะครับ ถ้าถ้ามีคนเอามาใช้จริงๆก็สามารถดูออกนะครับว่าไม่ใช่แบงค์พัน เพราะว่าสีไม่เหมือนกัน อันนี้ที่ผมไปกดมาเมื่อกี้ ได้แบงค์พันของรัชกาลที่เก้า ความใหญ่ก็ต่างกันนิดนึงนะครับ นี่ โอเคนะครับ ก็วิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่มีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ และก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ไม่ได้มีเจตนาที่จะอะไรนะครับ แต่ก็อยากเปรียบเทียบให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าเป็นยังไง เห็นใน Facebook โพสต์กันเยอะมากนะครับ แชร์กันเยอะมาก บอกว่าเออเนี่ยเป็นแบงค์พันแบงค์ใหม่ ตอนแรกผมเห็นแล้วก็ตกใจนะครับว่าเฮ้ยแบงค์พันแบงค์ใหม่แบบนี้จะใส่ในกระเป๋ายังไง เพราะมันใหญ่นะครับ ที่จริงแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ออกมาเป็นแบงค์พันรูปแบบใหม่นะครับ แต่ออกแบบมาเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับ ก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ